สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับช่อง Cute Paper Mache นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำหมีแพนด้านะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็รอให้สีขาวนะครับ แห้งก่อนนะครับ แล้วก็จะมาทำในตา สีดำตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็นะครับ มาตกแต่ง ในตาอีกชั้นหนึ่งครับ หลังจากที่สีแห้งแล้วนะครับ ก็ใช้สีดำนะครับ มาตกแต่งดวงตาอีกรอบหนึ่งครับ อ่าเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นครับก็มาทำปากกันครับ โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อย โอเคครับอันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นครับก็ใช้ แลกเกอร์นะครับพ่นเคลือบเงานะครับ ประมาณสักสองรอบครับ หลังจากนั้นก็เอาไปใช้ได้เลยครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีสวัสดีครับ